รู้สึกแบบว่าหน้าใสฉ่ำ glow
อ่า
เพราะว่า Torriden
ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่สีหน้าใสอย่างเดียวแฟนๆตรงนี้หนึ่งร้อยท่านที่ได้ลองใช้แล้วเนี่ย
ฮะ ครับผม
เป็นไงบ้างครับ ขอขอขอ
เป็นไงบ้างทุกคน
ขอแบบว่าพูดพูดแบบสวยจังเลยหน้าฉ่ำจังเลยกับทุกท่านแบบสามร้อยหกสิบองศาได้ไหม
ตลกคนนี้ทำหน้ามากเขาแบบวันนี้ทุกคนสวยหน้าฉ่ำ glow มากฮะวันนี้
เอ้ย
หน้าสวยแล้วเรามีความมั่นใจขึ้นไหม มีอ้าวฟังไม่ออกทางนี้ Inter fan inter fan
พยายามพยายามอยู่นะอ่ะด้านบนด้วยมีด้านบนชั้นสองด้วยแล้วก็ชั้นสี่ด้วยซีดูสิ
ชั้นสี่ลงมาหากันชั้นหนึ่งไหม
นี่นี่ฝั่งฝั่งนี้ด้วยฝั่งนู้นด้วยนะครับ
<laughs> มีฝั่งนี้ด้วยแล้วก็มีฝั่งนี้ด้วย
อ่า
ขอบคุณมากฮะที่มาหากัน
แต่แต่อย่าลืมข้างล่างด้วยนะฮะข้างล่างด้วย
ข้างล่างด้วยนี่เจอกันร้องเพลงให้ฟังแล้วเมื่อกี้
ข้างล่างข้างล่างด้วย เป็นยังไงบ้างวันนี้ความรู้สึกของเราเพราะนี่เป็น
ครับ
Pop Up Store ครั้งแรกเลยในไทยด้วย
โห จริงๆเอาความรู้สึกตรงๆเป็นเกียรติมาก คือเรารู้สึกว่าเราได้ใช้จริง แล้วก็ได้มีโอกาสได้ร่วมอีเวนต์กับ Torriden จริงด้วยซึ่ง
คือจะบอก
อันนี้เป็นครั้งแรกของ
ของเขาในไทยด้วยนะ
ของเขาในไทยด้วย แล้วก็เป็นเหมือนแบบที่ต่างประเทศในไทยก็ยังมีแบบยังไม่มีพรีเซนเตอร์
อ่า
ผมเลยแบบว่าอยากเป็นพรีเซนเตอร์
อ่านี่นี่สายสายมือสายมือสายมือ
ซ้ายมือ
อ่าข้างล่างข้างล่างข้างล่างสายมือสายมืออ่านี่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 
ข้างล่าง สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
Torriden ดีมากฮะ
แฟนๆนะครับ
เรื่องสกินแคร์เขาต้องยกให้ ไม่ว่าจะเป็น toner pad
เอ้
หรือว่ามาที่ทุกคนคุ้นเคย
ย เอ้ ยแฟนๆใครอยากให้ซีเป็นพรีเซนเตอร์ Torriden บ้างแบบขอให้กรี๊ดแบบห้างแตกเลยได้ไหมพร้อมพร้อมมาเลยอย่าหยุดอย่าหยุดมาเลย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 มาสุดยอดสุดยอดสุดยอดยอดเยี่ยมมากยังได้นะยังได้นะต้องบอกว่าเราเราเป็นคนที่ใช้จริงๆเพราะว่าเมื่อกี้เรามีการ brief กันข้างบนผมก็จะไป brief พวกข้อมูลต่างๆให้น้องซีบอกผมใช้จริงพี่เราเล่ามาได้แบบครบทุกอย่างที่คุณใช้เลยอ่ะ
ชอบเพราะว่าทุกวันเราแบบว่าแต่งหน้าด้วยครับแต่งหน้าทุกวันคือวันวันไหนที่เราไม่แต่งหน้าเราก็สามารถใช้ได้
ครับ
มันมีทั้ง day ทั้ง night นะครับผมมันเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็กระชับรูขุมขนและทำให้แต่งหน้าติดง่ายมันเป็นสิ่งที่สำคัญกับผมมากๆด้วยครับผม
product ไหนที่ใช้และชอบมากที่สุดที่คุณใช้ไปแล้วหมดไปหลายกระปุกแล้วไหนป้ายยาหน่อย
Toner pad ครับผม
แฟนๆมีใคร่ใช้
ใช
toner pad บ้างดูมือหน่อยอ่า
จริงๆเรารู้สึกว่าช่วงหลังมามันสำคัญกับเรามาก
ยังไงบ้างครับ
เพราะว่าคือปกติเราเคยใช้แค่โทนเนอร์ที่เป็น water สำลีแล้วก็แปะแต่นี้เอาแบบว่าเป็นแผ่นโทนเนอร์ที่มีความชุ่มชื้นแล้วก็เหมือนซึมซับได้เร็วเราก็แปะตามสไตล์เราอ่ะแปะตรงนี้หนึ่ง
เป็นน้ำเนาะใช่ไหม
pad ตรงนี้หนึ่ง pad จมูกหน้าผากอะไรเงี้ยพอถึงเวลาก็มาถูทั่วหน้าอีกทีหนึ่ง
ก็ใช้ปุ๊บมันเย็นสดชื่นไหม refreshing มากๆ
ใช่ ชุ่มชื้นแล้วก็รู้สึก refresh ร่างกายไปในตัวด้วยครับ
ก่อนแต่งหน้าก็ดี
ใช่ครับ
ก่อนนอนก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากหน้าใสแบบ Zee Pruk ต้องใช้อะไรครับ ไม่ได้ยินเลยสิขออีกทีได้ไหมจะเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย
ไม่ได้ยินเลยต้องใช้อะไรนะฮะ สุดยอดมาก ทุกคนจะหาซื้อได้ไม่ยากอีกต่อไป
<laughs> ครับผม
ฮะเพราะว่ามันเป็นแบรนด์นำเข้าจากเกาหลี
ใช่
แล้ววันนี้คือมี Pop-up Store ทุกคนได้ลองด้วยในวันนี้นะครับผม
ก็แนะนำว่าซื้อที่ Official ของเรานะครับ ก็ตามแอปพลิเคชัน
ใช่
Search ได้เลยนะครับ Torriden Official นะครับ จะได้เพราะว่าผมเห็นหลากหลากหลายคนก็บอกว่าอยากได้ Official เพราะฉะนั้นก็ตามช่องทางแอปส้ม แอปม่วงใช่ไหมไม่ใช่ว่าใช่ไหมแอปม่วงแล้วก็ต๊อกต๊อก TikTok นะครับ Lazada Shopee ก็
<laughs> ทุกแอปทุกแอปในการซื้อ
สามารถช้อปปิ้งกันได้หมดเลยนะครับ ก็จะได้เป็นของแท้ปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับ
ครับผม
มีหนึ่งสิ่งที่แฟนๆ อยากรู้กันอย่างแน่นอน ว่านอกจากที่คุณออกกำลังกายเพื่อวันเสาร์นี้แล้วเนี่ย
เอาจริงผมไม่มีเวลาออกกำลังกายเลย
แต่คุณมีเวลามาแบบมีมีมีซ้อมเต้นยังไงบ้างไหมหลังๆ
จริงๆการออกกำลังกายของผมทุกวันนี้ก็คือการเต้นทุกวัน
ใส่เสื้อตัวไหนเต้นเป็นพิเศษไหม
เสื้อซูเปอร์ซัน
ครับผม
คอลเลกชันใหม่ที่ยังไม่เปิดขาย
ครับผม
แต่มีคนได้ใส่แล้ว
มีแบบ อ่าแต่ยังไม่เห็นเขาเต้น ใส่เต้นมียัง
ใส่เต้น เดี๋ยวรอดูกัน
อ่า
มีใส่ซ้อมแล้ว ใส่วันคอนเสิร์ตจะมีไหมเนอะขอคิดอีกที
จะได้ใส่ปุ๊บ มันจะได้แบบโชว์เวลาเต้นหยิบของ ใช่ไหมใช่ไหมเพราะมันจะได้เห็นแบบ
จริงๆ เสื้อถ้าสังเกตคือลงไปแล้วมี สอง แบบตอนนี้ที่
ครับ
spoil ไป
อ่า
เป็นเสื้อผ้าที่สบายมาก แล้วก็จะมีโลโก้ใหม่ของ Super Sun ด้วย แล้วก็มี Baby Tee ด้วย ที่เป็น Super Sun Culture ครับผม
ครับผมก็เดี๋ยวเชื่อว่าพอปล่อยออกไปปุ๊บเนี่ยโซเอาอย่างรวดเร็วนะครับ แฟนๆ อย่าลืมไปใส่เป็นเป็น baby tee กันด้วยนะ ผมรอติดตามรอติดตามนะครับ
ใช่
แล้วเทคนิคการมีหน้าที่แบบหน้าใสแบบนี้ glass skin แบบนี้ชุ่มฉ่ำน้ำแบบนี้เนี่ย คุณมีเทคนิคในการดูแลตัวเองยังไงบ้างครับ
จริงๆ ก็ทุกคนก็น่าจะรู้ basic ของเราอ่ะควรดื่มน้ำวันละแปดขวด
เดี๋ยว เยอะไปปะแก้วแก้ว
เยอะเยอะไปฮะ
ปกติคุณไม่ค่อยดื่มน้ำแต่คุณชวนเพื่อนๆมาดื่มดื่มน้ำใช่ไหม
แต่จริงผมดื่มต้องดื่มวันละแปดแก้ว แต่ตอนนี้พยายามแบบว่าประมาณถึงสองลิตรขึ้นไปเรื่อยๆครับเราอยากกินเยอะๆอยากดื่มเยอะๆใช่แล้วก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอฮะแล้วสิ่งสำคัญเมื่อหน้าใสก็ต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเราบริหารจิตใจให้รู้สึกว่าไม่เครียดจนเกินไป
โอ้ เยอะ
มันมีช่วงเครียดแหละเข้าใจแต่ก็ต้องบริหารให้มันแบบเออ balance ตัวเองให้มันดีให้ไม่เครียดเกิน
ผม
หลักๆ คือการนอนพักผ่อนให้เพียงพอ
แต่มันยากไหมเพราะเราซ้อมคอนเสิร์ตด้วยมีซีรีส์มีเพลงต่าง
นะ จริงๆผมว่ามันจะเป็นช่วงเวลาชีวิตของแต่ละคนมากกว่า มันจะมีช่วงที่หนักที่เบา แต่ก็พยายาม balance ให้มันแบบมากที่สุดครับผม ใช่
ๆ ผมเคยได้ยินมาคุณหมอบอกว่าถ้าเกิดคุณไม่สามารถลดลดความเครียดได้เนี่ย คุณต้องไป burn มันออก ไปออกกำลังกายแทน
ก็เป็นบางครั้งดีกว่า
อ่าฮะ
ใช่ครับผม ตอนนี้ผม burn ด้วยการเต้นตลอดฮะ
มีโชว์ไหมวันนี้นิดนึงไหม
มีโชว์ไหม
ไหมนิดนึงไหมมีไหมแฟนๆอยากอยากดูแบบสักสัก step ไหมฮะ
ก็ ใกล้ถึงวันที่ยี่สิบห้าแล้วนี่
บัตรโซเอาแล้วด้วย
นี่ไงโชว์ท่านี้ งง ทุกคนงง Heartquake ไง
อ่าเพิ่งปล่อยไงแฟนๆยังเต้นตามไม่ได้
ใช่ เพิ่งปล่อยเมื่อวาน
แต่วันนี้มาคนเดียวเหงาไหมเหงาไม่มีคนมาแบบ
ไม่เหงาพี่ขึ้นมาก็หายเหงาแล้ว
อ๋อเหรอโอเคโอเคน่ารักมากต้องบอกว่าเคยเจอซีมาหลายครั้งแล้วแล้วก็เป็นคนที่แบบน่ารักแบบนี้ตลอดหน้าใสตลอดแล้วก็อยากจะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่ได้มาขึ้นมาคุยกันบนเวทีแบบนี้แฟนๆมีมีมีความสุขไหมวันนี้
ครับ
happy ไหมผมแบบ happy มากเพราะว่าล่าสุดที่เจอซีน่าจะแบบสองสามปีละ
โอ้โหนานมากแต่ผมจำหน้าพี่ได้ครับผม
เออนานมาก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 ก็วันนี้บอก
นะฮะ
อืมอ่าใช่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 เมื่อกี้ผมหันไปมองแฟนๆเขาขำไงผมแบบอ๋อโอเคโอเคนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมีโอกาสได้มาแชร์ด้วย
<laughs> ครับผม
เทคนิคการใช้ toning pad
ใช่แล้ว
ของเรานะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามีสาวสวยนะครับคุณไฮนะครับเรียนเชิญขอเสียงปรบมือด้วยนะคร
ครับสวัสดีครับผัม
บ วันนี้คุณไฮจะมาเป็นคนแบบหยิบ test ให้กับเราผมจะมีโอกาสได้ลองใช้เช่นเดียวกันแล้วก็พอใช้เนี่ยซีรู้สึกอย่างไรกันบ้างเล่าให้แฟนๆฟังหน่อยตอนนี้คนที่
หรือใครอยากขึ้น
แฟนๆอิจฉาที่สุดคือคุณไฮนะครับ
อยากขึ้นมาทดลองไหมฮะ
อ่าอ่ะผมขออนุญาตลองด้วยนะครับเป็นยังไงบ้างซี
ตอนนี้รู้สึกชุ่ม
หมายถึงเหงื่อออก
อ๋อหมายถึงว่านี่มันมีมันมีความฉ่ำครับผมมันเพิ่มความชุ่มชื้นในตัวด้วย
อ๋อ ครับผม
แล้วมีแบบสารหลายชนิดด้วย
ครับผมอ่ะคุณไฮจะลงเลยเลยเหรอฮะโอเคได้ครับขอบคุณคุณไฮด้วยนะครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
โอเค ขอบคุณครับ แต่เรารู้สึกว่ามันมีความนุ่มของแพดมันด้วย อุ้ยนี่กล้องก็ชัดเกิน เห็นทุกคนเลยดูดิ
นี่ไงเขาอยากให้เห็นว่าแบบมันเกาะแน่นมันนุ่ม
เออ ชัดจริง หลบดีกว่า
ดีไหม
มันมีความชุ่มชื้นแล้วก็รู้สึกเย็น
คือปกติแล้วซีแปะไว้นานขนาดไหนครับ
ใช่ จริงๆผมไม่เท่ากันเลยอะอันนี้จริงๆก็ไม่รู้เวลาเหมือนกัน แต่ผมจะแปะไปประมาณ เราชอบเปิดเพลงตอนอาบน้ำไง อาบน้ำเสร็จแล้วก็แปะทำโน่นทำนี่เสร็จอะไรเงี้ยน่าประมาณไม่ต่ำกว่าสิบห้า
อ่า อ่าประมาณนั้นประมาณนั้น
สิบห้าชั่วโมง
ก็แล้ว
นานไปสิบห้านาที สิบห้านาทีครับ
อ่าโอเคโอเคก็จะงงเอ๊ะสิบห้าชั่วโมงน่าจะแบบแห้งไปสามรอบแล้วนะนะครับก็
จริงฮะอันนั้นจริง
แฟนๆอย่าลืมไปลองใช้กันดูได้นะครับ
ใช่ครับผม
อ่ะเดี๋ยวพี่เก็บให้ไปไหนละโอเคขออนุญาตนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บไว้ให้บริเวณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณนะครับก็ต้องบอกว่า
ตรงนี้ฮะตรงนี้
อ๋อ อ๋อโอเคอ่ะเฮ้ย มันนุ่มเวอร์ปลอมปะปลอมปะ
เกือบจะเกือบจะ
เกือบ ยังอีกนิดเดียว ยังได้อยู่ยังได้อยู่นะครับก็
ฮะยังได้อยู่ยังได้อยู่
ถ้าเกิดแฟนๆอยากมือนุ่ม หน้าใส ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ไม่ใช่มือนุ่มดิมันต้องหน้านุ่มเนาะ
หน้านุ่ม
อ่าหน้านุ่มหน้านุ่มนะครับ ก็ไปใช้กันได้
ใช่ครับผม
คุณมีเทคนิคในการแบบต้องลงคออะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไปใช้กันได้ จริงๆ ส่วนตัวคืออย่างที่บอกเราใช้โทนเนอร์ pad ไว้แล้วก็แปะตรงนี้หนึ่งจุดสองจุดแล้วก็อ่ะมันแผ่นใหญ่นิดนึงเราก็พับให้มันพอดีจมูกของเราแล้วก็เอาอีกแผ่นหนึ่งแปะที่หน้าผากพอถึงเวลาที่กำหนดเราก็เอาหน้าผากเอา pad มาถูทั่วหน้าครับผมแล้วก็ไปถึงลำคอด้วย
โอเค ก็จะได้หน้าเนียนแล้วก็คอเนียนไปได้ด้วย
ใช่ ใช่อยากให้ทุกคนลองใช้จริงๆนะเพราะมันดีจริงผมแบบ love ตัวนี้มากเพราะว่าแต่งหน้าติดนะครับผมแต่ก็ต้องกินน้ำควบคู่กันไปด้วยนะทุกคนพักผ่อนให้เพียงพอด้วย
ครับผมแฟนๆได้ลองแล้วก็น่าจะชื่นชอบเช่นเดียวกันนะครับ เอาล่ะมาพูดถึง ingredient กันบ้างดีกว่านะครับ มีไฮยาเนี่ยนะครับถึง
ครับ
ห้า ชนิดด้วยกันแล้วพอเราใช้ปุ๊บผิวก็จะมีความฉ่ำ มีความ glass skin แบบเป็นผิวกระจกอะสินึกออกไหม
ใช่ผิวกระจกแบบว่า glass skin
เออเหมาะกับเป็นพรีเซนเตอร์ไหมเหมาะไหมเหมาะไม่เหมาะ
ก็คือ ก็คือใครไม่มีกระจกที่บ้านมาส่องที่หน้าผมได้ฮะ
หัน อันนี้อันนี้
อาจจะเหอะอาจอาจจะเห็นคนคู่ใจ
ขยับมาครับ ขยับมาข้างหน้าหน่อย ให้เขาส่องใกล้ๆหน่อย
ใกล้ไป
ใกล้ไปเหรอใกล้ไปใกล้ไปอ่ะโอเค
ใกล้ไปครับผมเป็นคนเขิน
ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับช่วงนี้แต่ว่าแน่นอนครับว่าซีมาทั้งทีเราจะมีเกมมาให้คุณเล่นกันด้วย
ครับผม
เกมนี้เมื่อกี้ตอนที่เรา brief กันนะซีบอกว่า คือเขาจะมีเวลา สิบ วินาที
ครับ
ในการที่ให้แฟนๆ สามสิบ ท่านเนี่ย แต่ละท่านเนี่ย มาจ้องหน้ากัน
จ้องทำไมฮะ
แล้วแฟนๆ เนี่ย ห้ามยิ้ม
ห้ามยิ้ม
เห็นฟัน
สามสิบวิเลย
สิบวิสิบวิ
อ่าสิบวิสิบวิสิบ
สิบวิห้ามยิ้มเห็นฟัน ยิ้มได้ แต่ห้ามเห็นฟัน ห้ามเขิน ซึ่งไอ้คำว่าเขินเนี่ยมันยากมาก เพราะว่ามันค่อนข้างจะกว้างมาก เพราะฉะนั้น
จริงๆผมว่าทุกคนน่าจะชินกับการมองหน้าผมแล้วเดี๋ยวนี้เขาสู้ฮะ
จริงเหรอเขาสู้ตาเรามากเลย
อืม คนที่อยู่มานานหลายๆปีก็อาจจะเบื่อหน้าหน่อยเบื่อหน้าผมแล้วก็ไม่ค่อยเขินแล้วไง
เบื่อไหมเบื่อไหม
อย่าอย่าเพิ่งเบื่อเลยฮะผมผมพูดเล่น
ไหนใครอยู่กับซีมา ยี่สิบ ปีแล้วบ้างดูมือหน่อย
ผมเพิ่งเข้าประมาณห้าหกปีเอง
ครับครับครับเห็นเมื่อกี้น้องได้สิบห้าปีไง พี่เลยแบบขอขอนิดนึงเผื่อเผื่อเสียงกรี๊ดมา
อ่าอ่าอ่า
ไม่มีเลยมีแต่เสียงโหนะครับเมื่อกี้ ก็เราจะมี สิบ วินาทีนะครับ ให้หันมามองหน้าซีแล้วก็ห้ามยิ้ม ห้ามขำ ห้ามเขิน คือยิ้มได้แต่ห้ามเห็นฟันนะครับแต่